สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม ปี 2566 นะ เราก็ได้ก้าวเข้ามาสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะคะ เรามาเช็คชะตามาวางแผนชีวิตเพื่อเตรียมตัวรับปีใหม่รับศักราชใหม่กันค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์โดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คดวงชะตาประจำเดือนธันวาคมปี 2566 กันเลยนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ดาวพระศุกร์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมเลยนะคะ และดาวพระอังคารก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมา และในถัดมาค่ะคือช่วงวันที่ 7 ธันวาคม ดาวพระพุธมีการโคจรพักองศา ประกอบกับช่วงกลางเดือน ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีธนู ส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างต่อเนื่องค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์จะสถิตเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ซึ่งส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมังกรอย่างมากในด้านการงาน โดยเฉพาะคนที่ค้าขาย คนที่ทำธุรกิจกิจการ อันนี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ธุรกิจการค้าใดที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภค ของสวยงาม เสื้อผ้า หน้าผมนะคะ จะมีมุมที่ดี จะมีเกณฑ์คล่องตัวอย่างมาก และในระยะนี้ดาวพระพฤหัสยังโคจรเล็งลัคนาราศีเกิด ดาวพระอังคารก็โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ชาวลัคนาราศีมังกรคะในจังหวะเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีนี้จะเป็นช่วงที่ชีวิตของคุณมีการขยับขยายตัวมากขึ้น ใครที่มีงานเดียวก็จะเพิ่มเป็น2งาน จะมีอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มเข้ามา ใครที่รู้สึกว่ายังไม่มั่นคงก็จะมีข่าวดีเข้ามาหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคงในชีวิตมากยิ่งขึ้นจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมังกรได้บุกเบิกงานใหม่ค่ะจะเป็นช่วงที่คุณมีไอเดียในการทำงานมีคนสนับสนุนงานคุณมีหัวหน้างานมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือให้การเกื้อกูลชาวมังกรท่านใดที่อยากจะเป็นนายตัวเองอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการจังหวะนี้เหมาะมากๆเลยนะคะคุณเริ่มต้นได้เลยนะในเดือนธันวาคมและสมัยก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าการเริ่มต้นหรือการลงมือทำงานใหม่ๆนั้นไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมคุณเริ่มไปเลยลองผิดลองถูกไปเลยเจอปัญหาก็แก้ไปเลยคือจังหวะมันดีมากๆไม่อยากจะให้รอช้าไม่อยากจะให้รีรอนั่นเองนะคะในจังหวะนี้นะคะชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกน้องใหม่ได้บริวารใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลงานรวมไปถึงบางคนได้งานใหม่อย่างที่สมัยบอกไปนะคะใครที่ตกงานว่างงานอยู่ช่วงนี้หางานได้เลยค่ะคุณจะมีข่าวดีและจะมีสัญญาณดีๆเกี่ยวกับด้านการงานเข้ามาถ้าพูดถึงในเรื่องของการเรียนการศึกษาจะเป็นช่วงที่คุณได้องค์ความรู้ใหม่ๆได้พัฒนาต่อยอดความรู้มีครูอาจารย์ที่เข้ามาสนับสนุนมาให้คำแนะนำตัวคุณเป็นอย่างดีรวมไปถึงเพื่อนฝูงหรือเพื่อนในคณะคนรอบข้างก็จะช่วยผลักดันตัวคุณในเรื่องการเรียนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในแง่มุมของการเงินการทองและทรัพย์สินนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ชาวลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์ได้ของใหม่เข้าบ้านค่ะอาจจะเป็นของที่ชิ้นเล็กรวมไปถึงของชิ้นใหญ่มีเกณฑ์เป็นไปได้ทั้งนั้นบางคนได้โทรศัพท์ใหม่นะคะได้เครื่องประดับใหม่ได้กระเป๋าที่มีมูลค่ามีราคาแพงหรือได้นาฬิกาได้ทองคำลักษณะนี้เป็นต้นบางคนก็ได้เป็นชิ้นใหญ่เลยอย่างเช่นได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ได้เงินก้อนโตจังหวะของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยดีมากๆนะดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความสุขเป็นดาวแห่งเงินทองเป็นดาวแห่งความรักความสนุกสนานเมื่อโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีจะส่งผลให้คุณมีเสน่ห์การพูดการจาของคุณจะดึงดูดเงินทองได้เป็นอย่างดีและมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากคำพูดจากบริวารจากคนที่อายุน้อยกว่ารวมไปถึงบางคนถ้าไม่เป็นเรื่องถ้าไม่ได้ชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ได้ของใหม่เข้าบ้านอย่างที่สมัยบอกไปนั่นเองค่ะ ในจังหวะเดือนธันวาคมปี 2566 นี้จะเป็นช่วงที่คุณได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่ากิจการร้านค้าของคุณด้วยชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆคนหลายๆท่านอยากจะเป็นนายตัวเองอยากจะมาลงทุนทำธุรกิจใหม่หรือบางคนลงทุนไปแล้วอยากจะย้ายทำเลอยากจะหาที่ทางใหม่ๆลักษณะนี้ก็จะได้ข้องเกี่ยวกับคุณมากขึ้นคุณจะมีการจัดการเรื่องราวเหล่านี้ได้ดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการโดยทางตรงหรือทางอ้อม อย่างเช่น คุณเข้าไปจัดการให้คนอื่นที่เป็นญาติพี่น้องของคุณ ไปช่วยเหลือไปให้คำแนะนำลักษณะนี้ก็ได้ หรือเป็นธุระของคุณเองเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะในช่วงเดือนธันวาคมนี้เหมาะมากๆนะที่จะตกแต่งร้านใหม่ จัดบ้านใหม่ จัดบริบทใหม่ จัดสำนักงาน จัดออฟฟิศใหม่ๆ หรือบางคนทำงานประจำ เป็นพนักงานบริษัท เป็นข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ จัดโต๊ะทำงานใหม่ๆ อันนี้จะส่งเสริมดีในเรื่องของลาภผลนะคะ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อย จะกระตุ้นพลังงานดีๆ ให้โชคลาภไหลเวียนเข้ามานั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่มีลูกน้องมีบริวาร ระยะนี้ต้องให้เครดิตลูกน้องบริวารให้มาก ชื่นชมเขาให้มาก ถ้าเขาทำอะไรให้คุณพึงพอใจ ชื่นชมเขาให้กำลังใจเขา หรือมีการตบรางวัลเล็กๆน้อยๆให้เขา เขาจะส่งเสริมและสนับสนุนคุณดีมากๆ คนเราเนี่ยเมื่อได้รับกำลังใจ เมื่อได้ยินคำพูดที่ดี เขาจะมีกำลังใจในการทำงานมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าลูกน้องบริวารทำอะไรผิดหรือเสียหาย ติได้ว่าได้แต่อย่ารุนแรงค่ะ ให้พูดจากันดีๆ แล้วเขาจะให้ความเคารพและยำเกรงตัวคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ ในเรื่องของการเงินการทองชาวลัคนาราศีมังกร ท่านที่ทำธุรกิจกิจการเนี่ยนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่ามีการไหลเวียนเงินดีมากขึ้น การเงินคล่องตัวดีเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งกระแสเงินเข้ากระแสเงินออก ถ้าคุณวางแผนจัดการการเงินดีๆ จะเป็นช่วงปลายปีที่คุณจะมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีมังกรบางคนเริ่มเก็บเงินตั้งแต่ช่วงต้นปี พอปลายปีนี้ก็มีเงินเก็บก้อนใหญ่ คุณอาจจะได้นำเงินก้อนตรงนี้ไปใช้ทำอะไรบางอย่าง บางคนนะคะโปะหนี้ ปลดหนี้ บางคนตัดหนี้บัตรเครดิต บางคนลงทุนในกิจการ ต่อยอดงาน บางคนต่อเติมบ้าน รีโนเวทบ้าน หรือซื้อรถใหม่ ซื้อหลักทรัพย์ใหม่ๆ คือมันจะเป็นจังหวะที่ตัวคุณนั้นจะได้ใช้จ่ายเงินก้อนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการใช้จ่ายเงินตามวัตถุประสงค์ด้วย ไม่ได้ใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่คุณไม่เห็นประโยชน์หรือไม่เห็นคุณค่านั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีมังกรคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จะเป็นช่วงที่มีคนเข้ามาชื่นชมตัวคุณ จะให้การยกย่อง ให้การสรรเสริญตัวคุณ มีคนมายินดีกับสิ่งที่คนทำ มีคนมาสนับสนุนกับสิ่งที่คุณทำ ซึ่งถือว่าเป็นจังหวะกะเกณฑ์ที่ดีค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน เพื่อนฝูง หรือคนรอบข้างตัวคุณ ที่เข้ามาสนับสนุนยินดี และตัวคุณก็มีโอกาสที่จะได้ลาภผลจากญาติพี่น้องด้วยนั่นเองนะคะ อายุคุณพ่อ อายุคุณแม่ หรือตัวเลข หรือความฝันที่ญาติพี่น้องเล่าให้ฟัง นำมาตีเป็นเลขเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ลักษณะนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ รวมไปถึงเลขบ้าน เลขรถก็ยังนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือในระยะเดือนธันวาเนี่ยจะมีจังหวะที่ญาติพี่น้องสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคุณ ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่ ญาติพี่น้องเจ็บไข้ไม่สบาย แล้วคุณต้องไปเฝ้าไปรักษา หรือมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัว ที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่ ส่งไปในทางลบ หรือส่งไปในทางที่เป็นทุกข์ อย่างเช่นเรื่องของอุบัติเหตุ สุขภาพ ภาระหนี้สินลักษณะนี้ค่ะชาวลัคนาราศีมังกรท่านที่กำลังอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถ ถือว่าทำล้อกับดวงชะตานะ แต่ท่านที่ไม่ได้มีแพลนเรื่องราวเหล่านี้ ก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีค่ะ มันจะมีเกณฑ์จ่ายไปกับบ้าน รถที่ดิน จ่ายไปกับคนในครอบครัว จะเป็นจังหวะที่คนในครอบครัวนั้นใช้เงินเยอะขึ้น ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์มันจะสูงขึ้น ค่าครองชีพ ค่ากินค่าอยู่จะแพงขึ้น รวมไปถึงระยะนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาขอยืมเงินคุณมาขอความช่วยเหลือจากคุณ แล้วทำให้คุณลำบากใจ หรือรู้สึกว่ายากที่จะปฏิเสธเขา เกรงใจที่จะปฏิเสธเขา ดูไม่ดีที่จะปฏิเสธเขา ลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีนะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือว่ายังโสดก็ตาม คนมีคู่เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่คุณใกล้ชิดกันกับแฟน ใกล้ชิดกันกับคนรักมากขึ้น ส่วนใครที่โสดนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนหน้าใหม่ๆ เจอกับสังคมใหม่ๆ ได้พูดคุยได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน จะเป็นลักษณะที่คนอื่นเนี่ยเขาเข้ามาตีสนิทหรือเขาอยากจะมาทำความรู้จักกับคุณ ด้วยความที่คุณมีเสน่ห์มากขึ้นในระยะนี้นั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ